ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออก สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ นี่คือเลข ที่เราฟันธงให้นะครับ 1 มิถุนายนปี 67 คืองวดหน้า เลข 6 เลข 9 เลข 2 เวลาไปเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลให้ติดไว้นะครับ โอกาสถูกรางวัลต่อเนื่องมีสูง เพราะเลขตัวนี้มีที่ไปที่มานั่นเอง มีวิธีการคิดมีวิธีการคำนวณนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้ว1ปีที่ผ่านมานะครับ1ปีกว่านะครับยังไม่เคยผิดสักงวดเลย เพื่อความมั่นใจนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการคิดว่าทำกันยังไง นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ เพราะตัวเลขมีที่ไปที่มานั่นเอง นะครับ เตรียมปากกากระดาษจดวิธีการคิดแล้วไปนั่งทำเองนะครับ เราจะได้มั่นใจนะครับเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ผมจะทำวันที่ 1 มิถุนายนให้เลยนะครับเพราะว่าเราคิดจากวันที่ 16 พฤษภาคมคืองวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง นะครับ จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณมีรางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้า 1 2 พยายามเรียงให้ถูกต้องห้ามสลับกันนะครับ เลขท้าย 1 2 เช่นกัน ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ให้เราดูจุดนี้ หลักแสนกับหลักหมื่นบวกกัน แล้วอีกจุดหนึ่งไปดูหลักหน่วยครั้งที่ 1 ของเลขท้ายนะครับ ไปบวกหลักร้อยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ มีปากกากระดาษก็มาร์กตำแหน่งเอาไว้ วิธีการตั้งตัวเลข ให้ทุกคนตั้งเลขคงที่ก่อนคือเลข 2 และก็เลข 5 นะครับ เลขตัวนี้จะเป็นเลขคงที่ คือต้องตั้งทุกครั้งนั่นเอง เสร็จแล้วเอา2บวก0ได้2มาตั้ง7บวก0ได้7มาตั้ง แล้วเราก็บวกเลขกันให้บวกลงมานะครับ2บวก2ได้4 7บวก5 12 4บวก2นะครับจะได้เท่ากับเลข6นะครับ6เป็น9 9เป็น2นี่คือผลลัพธ์ในงวดถัดไปก็คือวันที่1มิถุนายน งวดหน้านั่นเอง นะครับ ลองไปทำดูนะครับทำตามที่ผมได้วงเอาไว้นะครับหลักแสนหลักหมื่น เลขท้ายหลักหน่วยครั้งที่1และหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน เลข25ตั้งทุกครั้งเป็นเลขคงที่ บวกลงมาได้เท่าไหร่ ให้เพิ่มครั้งละ3แต้มนะครับ เพิ่มครั้งละ3แต้ม นะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ให้นะครับเพิ่มครั้งละ3แต้ม ถ้าเราทำถูกต้อง1ปีกว่าไม่เคยผิดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่วันที่1มิถุนายนนะครับ อย่างน้อยให้ติดไว้ตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะ2ตัวหรืออาจจะมาทั้ง3ตัวก็เป็นได้ ฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าเลขตัวนี้เป็นเลขเด่นที่น่าจะออกได้ เดี๋ยวเราจะมาดูการจับคู่3ตัวกันเลยนะครับ เรามาดูว่าวันที่1มิถุนายนนะครับ เลข3ตัวจะเป็นเลขตัวไหน ที่เราควรนำไปพิจารณาในการเลือก ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ ลองฝึก ลองคิดไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ ผมจะย้อนให้ดูก่อน จะย้อนให้ดูจากวันที่16เมษายน งวดนั้นรางวัลที่1จะเป็นเลข9 4 3 5 9 8และ79 2ตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง เวลาคำนวณเราจดข้อมูลที่ออกรางวัลที่1 2ตัวล่าง เลขหน้า1 2ท้าย1 2นะครับในการคำนวณตัวเลข หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะมีเลขคงที่ที่เราต้องตั้งทุกหลัก ก็คือเลขตัวนี้ เลข2เลข5นั่นเอง ทุกงวดนะครับเราตั้งเลข2แล้วก็เลข5ไว้ เป็นเลขคงที่ ทีนี้เราจะไปดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณตัวเลข นี่คือจุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับ หลักร้อยให้ทุกคนวงไปที่ หลัก10 2ตัวล่างรัฐบาล แล้วดูเลขท้ายครั้งที่2หลักร้อยกับหลัก10ตรงนี้ ทุกงวด ให้เราดูจุดนี้ในตำแหน่งหลักร้อย หลัก10ให้ดูที่เลขหน้าครั้งที่1หลักหน่วยตรงนี้ เลขท้าย ครั้งที่1หลัก10ครั้งที่2หลักร้อย ทุกงวดเราใช้จุดนี้ ฝั่งหลักหน่วยหลักสุดท้ายให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลข หน้านั่นเอง นี่คือตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณทุกงวด วิธีการตั้งตัวเลขเราก็แค่บวกเลขออกมานะครับ7บวก2บวก0ได้9ให้นำมาวางตรงกับเลข2ตรงนี้9บวก5บวก2 9บวก5 14 4บวก2ได้6นำมาวางตรงนี้5บวก9 14 4บวก7 11คือ1มาวางตรงนี้ เสร็จแล้วก็บวกกันลงมานะครับได้1ได้2ได้3ได้4และก็ได้5แบบนี้ หลักร้อยมี5ตัวนะครับทุกหลักนะครับจะมี5ตัวได้8 9 0 1และก็2แบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยบวกกันได้3 4 5 6 แล้วก็7แบบนี้ นี่คือโครงสร้างตัวเลขทั้งหมด ถ้าจับคู่3ตัวทั้งหมด หลักละ5ตัวจะได้75ชุด คงจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ไม่ได้ นะครับ วิธีการตัดตัวเลขเริ่มต้นเราจะไปฟันธงที่หลัก10ก่อน ให้ทุกคนดูที่ หลักร้อย หลัก10รางวัลที่1แล้วก็เลขหน้าครั้งที่1หลัก10ตรงนี้3ตำแหน่งนี้ให้ทุกคนรวมแต้มกัน5บวก9 14 4บวก2ได้6ให้นำเลข6มาวางตรงนี้ แล้วก็บวกกันกับเลข 5 6 บวก 5 11 ก็คือ 1 เลข 1 ตรงนี้มีความสำคัญนะครับ เพราะเราใช้เลข 1 ตัวนี้ในการเลือกตัวเลขหลัก 10 ออกมานั่นเอง ให้สังเกตดีๆนะครับ ตัวไหนที่เป็นเลขคี่เหมือนเลข 1 ตัวนั้นจะเป็นตัวเด่น เห็นไหมครับ เลขทั้งหมด 5 ตัวจะมีตัวที่เป็นเลขคี่อยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้น ฟันธงไปที่หลัก 10 แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ เราต้องนำหลักร้อยมาใส่ข้างหน้า แล้วก็หลักหน่วยมาใส่ข้างหลัง เราจะฟันธงหลักละตัวเท่านั้น ตำแหน่งนี้บวกกันได้ 1 ฝั่งหลักหน่วยก็บวกกันได้ 1 เช่นกัน เวลาบวกกันนะครับ1บวก5จะได้ 6 พอได้ 6 แล้วให้เพิ่มไป 5 แต้ม ทุกครั้งเลยจะได้ 11 คือ 1 หลักร้อยก็เช่นกันได้ 6 เพิ่มไป 5 แต้มจะได้เท่ากับ 11 คือ 1 ตัวข้างบนนี้ เราจะเอามาชนกับตัวข้างล่าง 5 ตัวนี้ ตัวไหนที่ซ้ำกัน เราเลือกออกมาฟันธง ตัวไหนที่ซ้ำกัน เราเลือกออกมาฟันธงได้เลย สรุปแล้วเรานำเลข 1 ไปวางข้างหน้า เลข 6 มาวางข้างหลัง เห็นไหมครับ เลขทั้งหมดจาก 75 ชุดจะเหลือแค่ 2 ชุดแบบนี้ เราคำนวณจาก 16 เมษายนออกวันที่ 2 พฤษภาคม ออก 116 นั่นเอง ถ้าเราตัดตัวเลขถูกต้องแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้ ในตำแหน่ง 3 ตัวรางวัลที่ 1 ข้างหลังนั่นเอง ส่วนข้างหน้าก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคำนวณอีก ไปจดข้อมูลมานะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้า 1 2 อันนี้ลืมบอกไปนะครับ ครั้งที่ 1 ที่ 2 ห้ามสลับกันนะครับ มันเป็นทางเดินตัวเลข ถ้าเราเอาครั้งที่ 2 มาไว้ครั้งที่ 1 เลขจะผิดเพี้ยนนั่นเองนะครับ เราก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ 2 5 2 5 ทุกครั้งนะครับ เป็นเลขคงที่ของเรา ตั้งแบบนี้ ดูที่จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักสิบ 2 ตัวล่าง หลักร้อยหลักสิบครั้งที่2เลขท้าย ฝั่งหลักสิบให้ดูหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า แล้วก็หลักสิบครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักร้อย รางวัลที่1นะครับ หลักหน่วย2ตัวล่างและเลขหน้าครั้งที่2หลักร้อย มีปากกากระดาษนะครับมาร์กตำแหน่งเอาไว้ได้เลย ทำเองได้ทุกงวด นะครับ1บวก6ได้7 7บวก3ได้10คือ0มาวางตรงนี้4บวก3ได้7 7บวก6 13ก็วางตรงนี้1บวก7ได้8 8บวก7 15มาวางตรงนี้ แล้วเราก็บวกเลขได้2 3 4 5และก็6แบบนี้ ครบ5ตัวเราก็หยุด5 6 7 8และก็9 7 8 9 0และก็1แบบนี้ จับคู่ทั้งหมด75ชุดเหมือนเดิม ทีนี้เราจะตัดตัวเลขเราก็ไปฟันธงที่หลัก10ก่อน เราจะเลือกตัวไหนออกมา ก็วงไปที่หลักร้อย หลัก10และก็หลัก10ครั้งที่1เลขหน้า3จุดนี้รวมแต้มกันจะได้เท่ากับเลข2มาตั้งบวกกับเลข5ตัวนี้2บวก5จะได้7เพราะฉะนั้น เลขที่เราเลือกออกมาก็ต้องเป็นเลขคี่คือเลข5เลข7เลข9เพราะตัวนี้เป็นเลขคี่นั่นเอง เราตั้งเลข5เลข7เลข9เอาไว้ที่หลัก10ทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับมาวางข้างหน้ากับข้างหลัง หลักร้อยตัวสุดท้ายตรงนี้บวกกันได้6หลักหน่วยบวกกันได้5แบบนี้ เวลาบวกกันนะครับ5บวก6 11คือ1พอได้1แล้วให้ทุกคนเพิ่มไป5แต้มได้เลย แบบนี้5บวก5ได้10คือ0เพิ่มไป5แต้มได้เลย แบบนี้ เพราะถ้าไม่มีจุดนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะฟันธงเลข หลักร้อยกับหลักหน่วยได้ หลักร้อยงวดนี้จะเป็นเลข 6 คือตัวที่ ซ้ำกันนั่นเอง ตัวที่ซ้ำกันก็คือตัวที่เด่นที่สุด หลักหน่วยคือเลข 0 ตัวที่ซ้ำกันนั่นเอง แบบนี้เอา 6 มาวางข้างหน้า 6 มาวางข้างหน้าเอา 0 มาวางข้างหลัง เลขจะมีทั้งหมด 3 ชุดอันนี้คือมากสุด เราไปดูผลการออกวันที่ 16 พฤษภาคม เลขที่ออกคือ 690 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขที่เราคิดได้ คือเลข 6 หลักร้อย เลข 0 หลักหน่วย หลัก 10 5 7 9 ตัวที่ถูกก็คือตัวนี้ แบบนี้นั่นเอง คงจะพอทำได้นะครับ อาจจะดูยากหน่อยวิธีการคิดการคำนวณตัวเลข 3 ตัวนะครับเพราะว่าไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับ มี 1,000 ประตูเราถูกได้แค่ประตูเดียว ทีนี้ใครสนใจอยากได้สูตร ไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือลอตเตอรี่ ผมจัดส่งให้ เพราะว่า เราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนั่นเอง นะครับ เราสามารถไปนั่งคิดเองทำเองที่บ้าน ถ้าเราชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ลองพิจารณาดู สูตรที่ส่งไปให้นะครับให้ทุกคนไปได้เรียนรู้ด้วยตนเองคิดด้วยตนเอง ถ้าเราจะเปิดเผยตรงนี้ ก็ไม่ได้ มันเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ ใครอยากได้สูตรไปคิดเองให้ติดต่อ สอบถามได้ 0658829300 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line ใครมี Line ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไป สูตรที่ส่งไปให้จะเป็นแบบนี้แหละ ผมจะวงไปให้ทุกจุด มีที่ไปที่มาแน่นอนทุกจุด ไม่มีการอุปโลกขึ้นมานะครับ ใครจะโทรก็โทรได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย คิดง่ายนะครับบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน 3 ชุดอย่างมากหรือบางงวดได้แค่2ชุดเท่านั้นเอง สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับปรึกษากันได้เกี่ยวกับการคำนวณตัวเลข ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เดี๋ยวผมจะทำวันที่1มิถุนาให้เลย เพราะเราคำนวณจาก16พฤษภานั่นเอง รางวัลที่1 2ตัวล่าง อันนี้ผมเรียงให้ถูกต้องแล้วนะครับ เลขท้ายครั้งที่1ที่2ที่ผมย้ำให้เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยแบบนี้ไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี้ถูกเหมือนกัน แต่การคำนวณนะครับต้องเรียงตามกองสลากตักแบบนี้นะครับ ไม่เช่นนั้นการคำนวณจะคลาดเคลื่อน ตั้งเลข25นะครับ ตั้งเลข25เป็นเลขคงที่ที่เราต้องตั้งทุกหลักไม่ว่าจะเป็นสูตร3ตัวหรือว่า2ตัวนะครับ ทุกหลักจะต้องตั้งเลขนี้เอาไว้ แต่จุดที่เราต้องคำนวณเราวงไปที่จุดเดิมนะครับ จุดนี้ หลัก10ก็เช่นกันวงไปที่จุดเดิม ตรงนี้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายก็วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างและหลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า จุดเดิมนั่นเองที่เราวงให้ดูทุกงวดที่ผ่านมา ลองไปย้อนทำดูนะครับยังไม่ผิดเลยนะครับ0 6บวก0บวก7 13 5บวก3บวก0ได้8 6 7 0 13นั่นเองนะครับ เรามาดูว่าวันที่1มิถุนายนหลักร้อยจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง5 6 7 8 และก็9จดเอาไว้ดูได้ หลัก10ได้0 1 2 3 และก็4จดไว้ดูได้ หลักหน่วย5 6 7 8 9จดไว้ดูได้ ออกหรือไม่ออกวันที่1มิถุนายน ประมาณ4โมงก็จะได้รู้กัน สูตรนี้ยังไม่ผิดเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นสูตรน่าตัวเลขน่าจะมากับสูตรนี้นะครับ นี่คือเลขวันที่1มิถุนายน ทีนี้หลัก10เราจะฟันธงตัวไหนดี เราก็วงไปที่หลักร้อย หลัก10รางวัลที่1หลัก10ครั้งที่1เลขหน้า6บวก9 15 5บวก8ได้3เราก็บวกกันนะครับ3บวก5จะได้8เห็นไหมครับ5บวก3ได้8เพราะฉะนั้นเราต้องวงไปที่เลขคู่แล้วล่ะ งวดวันที่1มิถุนายนหรืองวดหน้า สูตรนี้ เวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ เลขจะมี3คู่นะครับเพราะว่าหลัก10มี3ตัวนั่นเอง แบบนี้ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเวลาไปเลือกหลัก10ที่เป็น0 2 4ทีนี้หลักร้อยล่ะ5 6 7 8 9จะเอาตัวไหนมาวาง มีแค่ตัวเดียว หลักหน่วยก็เช่นกัน จะมีแค่ตัวเดียว ก็จะได้เลข3คู่3ชุดนั่นเอง ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือชอบคิดชอบคำนวณ ตัวเลขนี่คือความจริงที่เราพิสูจน์เองได้ อยากได้สูตรไปคิดเองทำเองก็ติดต่อมาเบอร์นี้นะครับ 0658829300 นั่นเอง เบอร์นี้ คือเบอร์ ID Line นะครับ และก็จะเป็นเบอร์โทรด้วยถ้าจะโทรก็โทรได้เช่นกัน ข้อมูลที่ส่งไปให้นะครับ เป็นเพียงแนวทางการคำนวณตัวเลขล่วงหน้า จาก สถิติที่ผ่านมา ทางเราไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ และข้อมูลที่ส่งไปให้นำไปพิจารณาในการเลือก ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นี่คือเลขที่ผมได้จับคู่ฟันธงให้นะครับวันที่1มิถุนายนนั่นเอง หลักร้อย5 6 7 8 9ที่ไปที่มาของตัวเลข0 2 4ที่เราคัดออกมานะครับที่ไปที่มาของตัวเลข และ5 6 7 8 9นั่นเอง นะครับ เราทำให้ดูแล้วนะครับวิธีการคิดการคำนวณนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับเวลารับสูตรที่ผมส่งไปให้คงจะคิดเองได้ เรามาลุ้นกันนะครับวันที่1มิถุนายนนะครับเรามาดูว่าชุดไหน จะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วนใครที่ได้สูตรไปนะครับเลขจะมี3ชุด นะครับลองพิจารณาดูนะครับถ้าเราชอบเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและสำคัญที่สุดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ